พูดถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีนะครับในการสื่อสารของผู้นำเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย เราได้คุยกับคุณสันติธาร เสถียรไทยนะครับซึ่งเป็นประธานทีมเศรษฐกิจและก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท C Group ให้สัมภาษณ์กับเราในหลายเรื่องนะครับเรื่องของการสื่อสารของผู้นำในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรามีการพูดคุยกันนะครับซึ่ง คุณสันติธารเนี่ยบอกว่าต้องมีข้อสำคัญเนี่ย3ข้อเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจและก็ลดความตื่นตระหนกส่วน3ข้อที่ว่านั้นเป็นอย่างไรเนี่ยไปฟังกันครับ
ครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงมาตรการของการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมซึ่งก็มันจะมีเรื่องของการคลังเรื่องของสาธารณสุขคือจริงๆอย่างที่คุณสันติธารว่ามาคือนโยบายที่รัฐออกมาหลายนโยบายเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็มาถูกทางแต่ว่ามันก็ยังมีประเด็นหนึ่งที่หลายๆครั้งเนี่ยมักจะสร้างความสับสนคือเรื่องของการสื่อสารนะครับที่รัฐบาลสื่อสารออกมาเนี่ยทีนี้ถ้าจะให้เปรียบเทียบกันมองในภาพใหญ่เปรียบเทียบกับในโลกหรือว่าประเทศใกล้เคียงเราอย่างสิงคโปร์เนี่ยการสื่อสารในภาวะวิกฤตแบบนี้มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนและควรจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกและเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
สำคัญมากจริงๆครับ เรียกว่าถ้าเมื่อกี้บอกเป็นลูกศร3ดอกการสื่อสารเป็น ลูกศรดอกที่4เลยครับเป็นอีกนโย้บายนึงได้เลยนะครับสำคัญมากๆเพราะว่า
โอ ครับ
มันจะสร้างความมั่นใจนะครับเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมี พฤติกรรมแล้วก็วางแผนชีวิตได้ถูกต้องนะครับรวมถึงลดการแพนิคลดความตื่นตูมของคนก็มีผลอย่างมากครับที่ผมสังเกตมาเหมือนกันว่า
ครับ
ผู้นำนะครับ ไม่ใช่ระดับประเทศอย่างเดียวนะครับทั้งผู้นำระดับธุรกิจองค์กรนะครับแล้วก็
ครับ
รวมถึงระดับประเทศหลายๆประเทศเนี่ยผู้นำที่สื่อสารได้ดีมากๆเนี่ยผมว่าจะเห็นจะมี3อย่างนะครับ
ครับ
อันที่1คือมีความชัดเจน อันที่ 2คือมีความเห็นใจ
อืม ใช่
อันที่3คือมีความถ่อมตัวนะครับชัดเจนเห็นใจถ่อมตัว
ครับ
3ข้อนี้สำคัญมากชัดเจนคือมีการสื่อสารที่ค่อนข้างจะเป็นเสียงเดียวกันนะครับทางรัฐบาลนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยากนะครับยากสำหรับทุกประเทศแหละเพราะว่ามันซับซ้อนโดยเฉพาะนโยบายต่างๆเนี่ยพอเราเริ่มอย่างเช่นยกตัวอย่างนโยบายสาธารณสุขที่เราเริ่มปิดเป็นพื้นที่เนี่ย
ครับ
ผมว่าก็เป็นนโยบายที่ถูกนะครับแต่ว่ามันซับซ้อนอ่ะและการปฏิบัติมันก็ค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารให้ออกมาให้คนเข้าใจเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องมีการให้มันมี
ครับ
consistency หรือมีความไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับให้คนเข้าใจผมก็เห็นในสิงคโปร์เองก็มีความสับสนนะครับพอมีสับสนรัฐบาลก็ต้องรีบออกมาแก้เลยครับออกมาพูดในทางเดียวกันรีบแก้มันให้ทันนะครับแล้วก็มีช่องทางการสื่อสารหลายๆอันอย่างที่นี่คนใช้
ครับ
WhatsApp ใช่ไหมครับไม่ได้ใช้ LINE เขาก็จะมีใน LINE ใน WhatsApp ที่เขาส่งมาทุกวันนะครับว่า
อ๋อ
ที่อันนี้คนเข้าใจผิดนะ
ครับ
เมื่อวานนี้ได้เห็นว่าคนเข้าใจผิดเรื่องนี้เยอะไม่ใช่อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงอันนี้จริงขอให้ไปดูข้อมูลที่นี่อะไรเงี้ยครับมันก็เป็นช่องทางเดียวผมก็ได้แมสเสจนี้ทุกวันนะครับก็จะดูว่าต้องทำอะไร
ครับ
นะครับอันนี้ก็ อันหนึ่งอันที่สองคือเห็นใจเห็นใจภาษาอังกฤษผมใช้คำว่าเป็น empathy นะครับ
ครับครับ
คือเข้าใจคือเป็นความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจคือสื่อสารโดยการที่รู้ว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยคือเขาบางทีเขาอาจจะ ปฏิบัติตัวอาจจะไม่ได้อยู่บ้านอยู่เชื่อเพื่อชาติหรือเขาอาจจะไม่ได้ทำตัวตามกฎทำไม่ได้ทำถูกต้อง 100% เนี่ยเขาไม่อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ครับ
คือหลายคนเขามีความจำเป็นบางอย่างคือการ empathy คือมีความเข้าอกเข้าใจว่าหัวอกของเขาเนี่ยเขาอาจจะมีความลำบากหลายอย่างที่เรายังไม่รู้หรือไม่เข้าใจนะครับเวลาเราขอความร่วมมือของเราต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากเป็นคนมีปัญหาแต่ว่าเราต้องมีความเข้าอกเข้าใจเขานะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ
อืม
humility นะครับหรือถ่อมตัว ถ่อมตัวเนี่ยสำคัญเพราะว่า ต้องยอมรับว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย หลายคนผู้นำเก่งแค่ไหนมาก็ไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างนายกของสิงคโปร์อย่างเงี้ยครับเวลาเขาพูดก็จะชัดเลยนะฮะว่าเขาจะพูดว่าอะไรเขาจะยอมรับเลยว่าอะไรที่เขาไม่รู้ นะครับ
อ๋อ
เขาอยากจะสร้างความเชื่อมั่นแต่แทนที่เขาจะไปบอกว่าโอ้ไม่มีปัญหาเราจัดการทุกอย่างแน่นอนเรียบร้อยเขาไม่พูดอย่างนั้นเขาบอกเลยบอกว่าอันนี้มันยากที่สุดในตั้งแต่เคยมีมา
ครับ
มันเขาไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่มันจะอยู่กับเราไปนานพอสมควรนะครับสิ่งที่เขารู้และสิ่งที่เขาพยายามทำณวันนี้ในข้อมูลที่เขามีวันนี้คือ1 2 3 4นะครับถ้ามันผิดเขาก็จะเปลี่ยนในอนาคตแล้วก็ปรับไปตามสถานการณ์แต่ว่าเขาไม่รู้และไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความจริงนะครับคือมีความถ่อมตัวแล้วก็มีความที่ยอมรับว่าอะไรเพราะผมเชื่อว่าคนอ่ะก็ไม่ได้อยากให้ผู้นำจะต้องรู้ทุกอย่าง
อืม ครับ
100% หรอกนะครับ
<chuckles> ใช่ๆ
แต่ว่าการให้ความจริงมีความถ่อมตัวยอมรับตรงนี้เนี่ยบวกความเห็นใจแล้วก็สื่อสารให้ชัดเจนที่สุดเนี่ย3ข้อเนี่ยครับผมว่าเป็นหลักสำคัญเท่าที่ผมสังเกตมานะ
นี่ครับก็เป็น 3 ข้อหลักๆนะครับที่บอกว่าผู้นำไทยจะต้องมีนะฮะความจริงใจการถ่อมตัวและความเห็นใจนะครับในการให้ข้อมูลในการที่จะแถลงนะฮะชี้ให้คนในประเทศเนี่ยได้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงในช่วงที่อยู่ในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับก็เป็นข้อเสนอแนะนะครับท่านผู้ชมฮะเทปสัมภาษณ์เต็มๆนี่นะครับเราจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับใน Membership นะครับของ YouTube matichon TV นะครับสามารถรับชมได้นะครับใครที่ยังไม่เป็น Membership ก็รีบสมัครนะครับ ดูจบแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ